ค่ะ น้องอิงมาทำอะไรคะ ให้อาหารปลาซิวนะคะ
Wow.
เยอะไหมคะ ให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ปลาซิวนะคะ โอเค นับสิคะมีกี่ตัว เยอะไหมคะ เยอะ อันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาซิวอ้าวที่เราเตรียมส่งลูกค้าเด้อค่ะ จ้ะ อะไรคะ ใส่ลูกใส่ ให้มันกินอาหารก่อน น้องอิงพร้อมส่งไหมคะ พร้อมส่งนะคะ ทักน้องอิงมาเลยได้นะคะ เอาก่อน เอาฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องน้ำอิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ